สวัสดีครับ วันนี้จะเอาเหรียญ พันนาวิพักนาวิน ที่ระลึก เสมารูปเหมือนหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่จังหวัดระยองรุ่น 9 ในงานเปิดโรงเรียนหลักสูตร พันนาวิพักนาวิน ปี 14 นะครับ มาดูกันเหรียญนี้ ดูนะครับเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้เขาจะไม่มีตำหนิตรงนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ให้ดูที่หูเหรียญ หูเหรียญจะไม่มีรอยถอดนะครับ นี่ เหรียญเก๊เขาจะมีรอยถอดหูเหรียญตรงนี้นะครับ สังเกตหูเหรียญให้ดีครับ มาดูหูเหรียญกัน เห็นไหมครับ เหรียญเก๊เขาจะมีรอยถอดตรงนี้นะครับ ใครเห็นแล้วแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับเอาไปเทียบดูได้เลย เห็นไหมครับผิวเหรียญ มีเส้นวิ่งเสี้ยนวิ่ง คมๆ นี่ เส้นเสี้ยน ดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือต้องสวยคมชัด นี่อักขระเลขยันต์ อักขระเลขยันต์ต้องแบบนี้นะครับ เส้นซ้อนเส้นนะครับจำไว้นะครับ เห็นไหม เขาจะมีเส้นข้างบนวิ่งอีกชั้นหนึ่งเป็นเส้นซ้อนเส้นสองเส้น เส้นใหญ่จะอยู่ข้างล่างเส้นเล็กจะอยู่ข้างบน ดูยัน จะมีเส้นวิ่งข้างบนอีกหนึ่งเส้นเส้นเล็กๆเห็นไหม ตรงนี้จะไม่มีนะ จะไม่มีตรงตำหนิตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเรียบ ต่างกับเหรียญเก๊นะครับ ไม่มีนะครับ สังเกตที่ผิวเหรียญ กระแสเส้นเสี้ยนวิ่งนี่ ดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือต้องมีเส้นวิ่งข้างบนอีกหนึ่งเส้น เส้นเล็กๆ ใครเห็นและมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ออกไปครับ เผื่อที่จะเป็นวัคซีนป้องกัน คนที่จะศึกษา ดูตัวหนังสือนะครับ จะมีเส้นวิ่งข้างบนอีกหนึ่งเส้น เส้นเล็กๆ เหรียญแท้ดู ไม่ยากครับ พลิกมาหลังเหรียญเลยปึ๊บ ตำหนิตรงนี้จะไม่มีนะครับ ตำหนิตรงนี้จะไม่มี พระเก๊เขาจะแกะตำหนิเพิ่ม ดูที่หูเหรียญ จะไม่มีรอยถอดนะครับ พระเก๊เขาจะมีรอยถอดหูเหรียญตรงนี้นะครับ นี่ซูมเข้าไปชัดๆ เห็นกันชัดๆ ใครเห็นแล้วแคปหน้าจอได้เลยครับ หูเหรียญต้องแบบนี้นะครับ ตรงนี้ต้องไม่มีตำหนินะครับ